แล้วตอนนี้นะคะแมงมุมก็อยู่หน้าบ้านแบบ charming ในโครงการ The Modis ชัยพฤกษ์วงแหวน ซึ่งแอบบอกว่าบ้านหลังเนี้ยกว้าง แต่ไม่ได้กว้างธรรมดานะคะ เพราะว่ามันกว้างมาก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 ที่สำคัญวันนี้จะพาไปดูแบบบ้านพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ค่ะ แต่ก่อนจะเข้าบ้านขอแอบพาไปดูมุมสวนสวยๆก่อนนะคะ เนื่องด้วยบ้านหลังนี้เป็นบ้านแปลงมุม เลยมีพื้นที่จัดสวนสวยๆด้วยค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าไปดูด้านในกันแล้ว เราไปดูกันเลยนะคะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ทางโครงการแถมให้เนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มเข้ามากับโซน sofa bed เลย ที่ไม่ได้มาแค่โซฟา แต่เรามีโต๊ะรับแขกและเคาน์เตอร์ทีวีแถมให้ด้วย สวยมากๆเลยอะเดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอเคาน์เตอร์อเนกประสงค์ อันเนี้ยถูกใจมาก เพราะว่าเก็บของได้เยอะจุใจสุดๆ เลยมาอีกนิดนึงก็จะเจอโต๊ะทานอาหารรองรับ 4-5 ที่นั่งได้เหลือๆ ถัดมาอีกนิดเรียกได้ว่าเป็นมุมโปรดเลยค่ะ เพราะเป็นโต๊ะทำงานจะเอาไว้ทำงานหรือเล่นเกมก็ลงตัวสุดๆ ทีนี้เราขึ้นไปดูบนชั้น 2 กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาแถมอะไรให้บ้าง ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 2 แล้วนะคะ เริ่มจากห้อง Master Bedroom กันก่อนเลย เรียกได้ว่าตรงปกทุกชิ้น ทั้งโต๊ะ ตู้ เตียง และที่สำคัญได้ฟูกด้วยนะคะ ส่วนอีก 2 ห้องที่เหลือก็ไม่แพ้กันนะ เพราะว่าได้ตามเนี้ยทุกชิ้นเลย มีทั้งโต๊ะ ตู้ และเตียงขนาดใหญ่ ที่สำคัญได้ฟูกด้วยนะคะ และนี่คือโปรโมชั่นพิเศษที่ทางโครงการ The Modis เขาจัดเอาไว้ให้สำหรับคนที่สนใจทักแชทมาได้ด่วนๆเลยค่ะ